السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين جعل الدنيا مزرعة للآخرة ووفق من شاء لاغتنام أوقاتها قبل وفاتها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل بادروا بالأعمال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كنوز الخيرات. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل الليل والنهار خلقة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ขอความสันติสุข ความเมตตา ความปราณี ความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ผู้ศรัทธาทุกท่าน ก่อนอื่น กับผม ขอย้ำเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน รวมถึงตัวกับผมเอง ให้ตั้งมั่นอยู่บนความ ตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และหลีกเลี่ยง ห่างไกล ในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ท่านพี่น้องครับ ตอนนี้ ประเทศไทยของเรา ก็กลับเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้ง หลายๆคน อาจจะชอบอากาศแบบนี้ อากาศเย็นสบาย นอนเพลิน จนบางคน ไม่อยากจะลุกขึ้นมาจากเตียง แต่ ฤดูที่เปลี่ยนไป วันเวลาที่เปลี่ยนไป เรา ได้ให้แง่คิดอะไรกับเราบ้าง เรานั้น คิดถึงอะไรบ้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่62ว่าวะฮุวัลลซีญะอัลลัลไลละวันนะฮาระ คินฟะตันลิมันอารอดะอัยยัซซักกะรอเอาอารอดะชุกูรอ ความว่า และพระองค์คือผู้ที่บันดาลให้มีกลางวันและกลางคืน หมุนเวียนแทนที่กัน เพื่อที่ผู้ที่ปรารถนาจะใคร่ควร หรือปรารถนาที่จะขอบคุณ อัลลอฮ์ได้สอนเราว่า วันเวลาที่มันเปลี่ยนไปนั้น ฤดูที่มันหมุนเวียนไปนั้น มันต้องให้แง่คิดอะไรกับเรา และฤดูหนาวนั้น ให้แง่คิดอะไรกับเราบ้าง ความหนาวนั้น ทำให้นึกถึง การลงโทษอย่างหนึ่ง ในนรกญะฮันนัม ในนรกญะฮันนัมนั้น มี สถานที่ที่หนึ่ง ชื่อของมันก็คือ ซัมฮารีร เป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บ เป็นการลงโทษรูปแบบหนึ่งในวันอาคิเราะห์ ในที่นั้นมีความหนาวมาก ท่านกะ ได้เล่าว่า ในนรกญะฮันนัมนั้น มีสถานที่หนึ่ง ซึ่งมันเย็นมาก จนทำให้เนื้อของเรานั้นหลุดออกมาจากกระดูกเนื่องจากความหนาวเย็นของมัน จนกระทั่ง ชาวนรกนั้น ร้องขอ ให้กลับไป สู่นรกญะฮันนัมที่ร้อนแรง เสียยังจะดีกว่าอีก มีอีกรายงานหนึ่งจากท่านมุญาฮิดได้เล่าว่า ชาวนรกนั้น ได้หนีจากความร้อน จากไฟนรก ไปที่ซัมฮารีร เมื่อเขาไปที่นั่น ด้วยกับความหนาวของที่นั่น จนทำให้กระดูกของเขานั้น แตกเป็นเสี่ยงๆและเขาก็ได้ยินเสียงกระดูกแตก จนเขาจนต้องร้องขอ ให้อัลลอฮ์นั้นส่งเขา กลับไปที่นรกที่ร้อนแรง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิชตะกัตอันนารุอิลาร็อบบิฮาฟะกอลัตยาร็อบบีอะกะลาบะดีบะฎอ ฟะอะซินะละฮาบินะฟะซัยนิ นัฟซินฟิชชิตาวะนัฟซินฟิศศอยฟ ฟะฮุวะอะชัดดุมาตัจิดูนะมินันฮัร วะอะชัดดุมาตัจิดูนะมินันซัมฮะรีร ความว่า นรก มันได้ ร้องเรียนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่มันกล่าวว่า โอ้ผู้อภิบาลของฉัน แท้จริง บางส่วนของฉันนั้น มันได้กัดกินกันเอง หมายถึงว่าความรุนแรงในนรกที่มันอัดแน่น จนนรกต้องร้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอัลลอฮ์ก็ทรงอนุญาตให้นรกนั้น ได้หายใจออกมาถึงสองครั้ง เพื่อบรรเทาความรุนแรง ที่มันอยู่ในนรก ครั้งหนึ่ง ในหน้าหนาว และอีกครั้งหนึ่ง ในหน้าร้อน นั่นก็คือ ความร้อนที่ท่านได้พบในฤดูร้อน และความหนาวจัด ที่ท่านได้พบในฤดูหนาว นั่นก็คือความหนาวจากซัมฮารีร ท่านพี่น้องลองคิดดูสิครับ นี่ขนาดเรายังไม่ได้เข้าไปอยู่ในนรก นี่แค่ลมหายใจของนรก ยังทำให้เรานั้น ทรมาน ขนาดนี้ แล้วถ้าเราอยู่ในนรกล่ะ มันจะขนาดไหน มีอีกรายงานหนึ่งจากท่านไบฮะกีได้เล่าว่า ฟะอิซากานะยามุนชะดีดุนบัรดี ฟะอิซากอลันอับดุ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาอะชัดดะบัรดะฮาซันยาวม อัลลอฮุมะอะจิรนีมินซัมฮะรีริญะฮันนัม กอลัลลอฮุตะอาลา ลิญะฮันนัม อินนะอับดันมินอิบาดีอิสตะจารนีมินซัมฮะรีริกะ วะอินนีอุชฮิดุกิ อันนีกอดอะจัรตุฮู ความว่า เมื่อปรากฏวันที่หนาวจัด แล้วบ่าวของอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วันนี้เป็นวันที่ช่างหนาวเหน็บเสียเหลือเกิน และเขาก็กล่าวว่า อัลลอฮุมมะอะจิรนีมินซัมฮะรีริญะฮันนัมโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ฉันนั้นรอดพ้นจากความหนาวเหน็บของซัมฮะรีรญะฮันนัมด้วยเถิด อัลลอฮ์ก็จะกล่าวกับ นรกญะฮันนัมว่าแท้จริง บ่าวคนหนึ่งของข้า ได้ขอข้าให้รอดพ้นจากความหนาวของเจ้า แท้จริงข้ายืนยันว่าข้านั้นทำให้เขานั้นรอดพ้นจากความหนาวของมัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้สอนเราเมื่อเรานั้นพบกับความหนาวเหน็บ ให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นรอดพ้น จากความหนาวเหน็บจากนรกญะฮันนัม ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อากาศหนาวๆแบบนี้ มันก็จะทรมานหน่อยเวลาที่เรานั้นจะลุกขึ้นมา อาบน้ำละหมาด จะลุกขึ้นมาทำละหมาดซุบฮีเนื่องจากอากาศหนาว แต่การที่เรานั้น ลุกขึ้นมาทำน้ำละหมาดในอากาศที่หนาวเหน็บนั้น มันเป็นอามันที่ประเสริฐที่สุด ในซอฮีฮ์มุสลิมรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์ ท่านนบีฮุรอยเราะห์ได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะลาอะดุลลุกุมอะลามายามฮุลลอฮุบิฮิอันคอตอยาวะยัรฟะอุบิฮิอัดดะรญาต กอลูบะลายารอซูลุลลอฮ์กอลา อิสบากุนวุดุ อะลันมะการิฮ วะกัษเราะตุนคุตออิลันมะซาญิด วันติซาริศศอลาติบาดศอลาติฟะซาลิกุมอัรริบาต ความว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า เอาไหม ฉันจะบอกกับพวกท่าน ถึงสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นจะล้างบาป และยก ขั้นของท่านให้สูงส่ง บรรดาซอฮาบะห์ได้ตอบว่า ขอรับท่านรอซูลจงบอกฉันเถิด ท่านนบีก็ได้กล่าวว่าการทำน้ำละหมาดให้สมบูรณ์ในวันที่หนาวจัด และการทำให้ก้าวของเราก้าวเดินของเราในการไปมัสยิดนั้น ทำให้ก้าวเดินของเรานั้นเยอะ และการรอละหมาดหลังจากละหมาด อามันดังกล่าวทั้งสามนั้น เหมือนกับทำสงครามศาสนา พี่น้องคิดดูการแค่เราอาบน้ำละหมาดในวันที่หนาวเหน็บ อัลลอฮ์ยกดารอญัตของเรา ลบบาปของเรา เพราะว่าการอาบน้ำละหมาดในเวลาที่มันหนาวนั้นมันทรมาน อัลลอฮ์ก็ตอบแทนด้วยกับ ให้เรานั้น มีดารอญัตที่สูงส่งและลบบาปของเรา อีกทั้งนบีบอกว่า ฟาซาลิกุมอัรริบาต อามันดังกล่าวเนี่ยเหมือนกับการทำสงคราม ในหนทางของอัลลอฮ์ นี่คือคุณค่าอันยิ่งใหญ่ในการที่เรานั้น ฝืนตัวเอง ลุกขึ้นมาละหมาดในวันที่หนาวเหน็บ และได้มีอีกรายงานหนึ่ง รายงานจากท่านอัลซาอีอันยะฮยาบินซาอีดได้กล่าวว่า ซิตตุนมันกุนนะฟีฮิฟะกอดอิสตักมะลันอีมาน กิตาลุอาดาอิลลาฮิบิศศอยฟ วัสซิยามุฟิศศอยฟ อิสบากุนวุดูฟีเยามิชชาตี วัตตักบีรบิศศอลาติเยามันฆอยม วะตัรกุนจิดาลวะอันตะตะลัมอันนะกะซอดิกุน วัสซับรุอะลันมุซีบะห์6ประการ ใครที่มี6ประการนี้แท้ที่จริงอีหม่านของเขานั้นสมบูรณ์ ประการแรกก็คือการสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์ ประการที่สอง การถือศีลอด ในวันที่ร้อนจัดในฤดูร้อน ประการที่สาม การอาบน้ำละหมาด ให้สมบูรณ์ ในวันที่หนาวเหน็บ ประการที่สี่การละหมาดการตักเบตละหมาดในวันที่ฝนตกหนัก ประการที่ห้าการทิ้งการโต้เถียง ในขณะที่ท่านนั้นรู้ว่าท่านน่ะเป็นผู้ที่ถูกแต่ท่านไม่เถียง ประการที่หกประการสุดท้ายคือการอดทนต่อภัยบาลาภัยพิบัติต่างๆทั้ง6ประการนี้มันเป็นเรื่องที่มันทำได้ยาก และก็การอาบน้ำละหมาด ในวันที่หนาวเหน็บก็เป็นหนึ่งใน6ประการนี้ ใครที่สามารถทำได้ ก็แสดงว่าอีหม่านของเขานั้น สมบูรณ์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับในฤดูหนาวนี้ มีกลางคืนที่ยาวนาน มีกลางวันสั้นนิดเดียว มันเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทำอามันอิบาดะห์อีกอามันหนึ่ง นั่นก็คือการถือศีลอด เพราะว่ากลางคืนมันสั้น แถมอากาศก็ดี ไม่เสียเหงื่อ ไม่หิวกระหาย ดังที่ท่าน อิหม่ามติรมิซีได้มีรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัสซิยามุฟิชชิตา อันกอนีมะอัลบาริดะห์ หมายความว่าการถือศีลอด ในฤดูหนาวนั้นเปรียบเสมือนกับทรัพย์สงคราม ที่เย็น ทรัพย์สงครามที่เย็นก็คือทรัพย์สงครามที่เราได้มาโดยที่ไม่ต้องสู้รบ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสียแรง ก็เหมือนกับการถือศีลอดในหน้าหนาว เวลามันสั้น แถมอากาศก็ดี อยากจะให้เราฉวยโอกาสนี้ไว้ ใครที่ยังถือศีลอดไม่ครบในปีที่แล้ว ช่วงเวลานี้ล่ะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เรานั้นจะต้องถือศีลอดชดใช้ก่อนที่จะชนเดือนรอมฎอนในปีถัดไป ท่านพี่น้องครับ ความหนาวเหน็บในดุนยานี้ เรา ยังหนีไปหาที่อุ่นๆอยู่ได้ เรา ยังหาผ้าห่มห่มได้ เรายังหาเสื้อกันหนาวมาใส่เพื่อลดทอนความหนาวได้ แต่ความหนาวจากนรกนั้น ไม่มีอะไร ที่เราจะสามารถป้องกันมันได้เลยนอกจากอีมานและอามันที่ซอและอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมันอามิลาซอลิฮัมฟะลินัฟซิฮวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลินอาบีดอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิลอาซีมลีวะลิกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม